Yo hello สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาอยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอดซีรีส์กลางคืนตลอดไป อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะวู้ฮู้ ซึ่ง อี พี นี้ผมกะว่าจะมาทำฟาร์มเนื้อไก่แล้วก็ไปหาสำรวจนะ เออ สำรวจอุปกรณ์ต่างๆไว้ไว้มาทำฟาร์มก็คงต้องพายเรือแหละ เออ ต้องขับเรือก็พายไป เออ นั่นแหละ แต่ ก่อนที่จะไปดูงั้น ก็อย่าก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับ โอเค งั้นก็ไปดูเลย อ่า ว่าไง ว่าไง ว่าไงเราว่าไง ไม่ได้เจอนานเลย คิดถึง อ๋อ โอ้โห ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกนะ ไม่ขนาดนั้นได้ไง รอตั้งนาน เออ เออ ออกเกมนานนาน คิดถึง อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ กินไหม กิน อ่ะ นั่งซะ นั่งนั่ง ไป ซึ่งวันนี้ผมจะทำฟาร์มไก่แบบง่ายๆ สไตล์ของผมนะ ไม่รู้สไตล์คนอื่นจะเป็นไง แต่สไตล์ของผมมันจะเป็นงี้นะ อ่ะ ก่อนแรกก็วาง hopper อย่างนี้ เอา slab มา slab slab ก็อย่างนี้เลย แล้วก็ จากนั้นก็วางแบบนี้ อันนี้คือจะเป็น dispenser นะ ก็วางไว้แบบนี้ เออ ไม่ ไม่ต้องกดย่อหรอก เออ เอ้ย ไม่ใช่สิ แป๊บนะ แป๊บแป๊บแป๊บ รู้สึกจะวางผิด เอา คือมันต้องหันหน้านะทุกคน หันหน้า เออ รู้ว่ามันเตี้ยไปวะทุกคน เอ๊ะ มันน่าจะเตี้ยไปนะ เออ น่าจะเตี้ยไป รู้ว่ามันพอดีแล้ว อ่า ตรงนี้ไม่แน่ ดันไม่แน่ใจอีก อ่ะ ไม่ มันไม่ได้สูงอะไรขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาเป็นว่าลอง ลองทำไปดูก่อน ลอง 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 ลองทำไปก่อน ถ้าผมจำได้ก็คือมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม ชึบ ไม่ใช่ อย่างนี้ ไม่ใช่ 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 ผิดทาง ผิดทาง ให้ลูกศรมันหันเข้ากันนะ โอ้ย จะทำยังไงเนาะทีนี้ เอ๊ะ ต้องทำไงดี ลองมุมนี้ เพิ่มได้ เออ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมลองเอาไข่ อ่ะ ตัวในตัวผมมีไข่ไหม เออ มี มี เดี๋ยวทดลองดูดีกว่ามันจะปาไหม มันมันมีไม่เยอะพอทุกคน แป๊บนะ โอ้ย ต้องเข้าใกล้ไก่อีกแล้วเหรอ แหลก โอ้ย อย่าเข้าใกล้อันมากนะทุกคน สิบหกอัน มา สักสองชุด เพราะอยากจะลองให้มันลองเกิดดูแล้วมันจะเกิดตรงไหน อยากลองดู ผมอยากลองดูว่ามันผมจะทำถูกหรือเปล่า เอ้ย แต่ก่อนอื่นเดี๋ยววางกระจก ขึ้นมาแบบหนึ่ง แล้วก็สองนะ เออ สองบล็อกอย่างนี้แล้วก็วาง ต่อไปก็วางหินไว้ตรงนี้ หรือจะวางบล็อกอะไรก็ได้นะทุกคน เออ เพื่อไม่ไก่มันออกอะ ลูกไก่อะ เออ วางตรงนี้ด้วย แล้วก็ ไม่ใช่ ไปวางอะไรตรงนั้นน่ะ เออ ไม่รู้ว่าผมวางเผลอตรงไหนก็ช่างมัน อ่า จะเป็นแบบนี้ อ่า ไหนลองดูสิ ผมอยากลองให้ไก่มันเกิด มันจะเกิดอยู่ตรงไหน มันจะเกิดปะ เกิดให้เถอะ ใช่ มันก็ นี้ เอ้ย เกิด เกิด เออ มันต้องเป็นแบบนี้ จากนั้น คือต้องวางลาวานะ เดี๋ยวทำให้ดู เออ มันก็จะขึ้นบล็อกอย่างนี้ทุกคน เพราะว่ามันไก่มันเตี้ยเกิน เออ มาบู มีการบูลลี่ไก่ด้วย เออ ไม่เป็นไรหรอก บู เอ้ย โอ้ย เกือบแล้ว ลงลืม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  อ่ะ เสร็จละ แค่นี้แหละ ไม่ได้กวนตีนนะทุกคน เออ มันเสร็จแล้วนี่ เออ เสร็จแล้ว เออ เสร็จแล้วนี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เออ ไม่ได้กวนตีนนะทุกคน เอาจริงไหม คือมันมีอีกเยอะอยู่ มันมีต่ออยู่ก็คือ ทำต่อมาใช่ไหม แล้วก็วาง hopper ไว้ตรงนี้ จากนั้นก็ทำครอบคลุมไว้อย่างนี้ใช่ไหม ให้ครอบแบบนี้เลย ไม่ไก่มันออก พอไก่ ไก่มันฟักใช่ไหม มันก็จะไปตรงนี้ แต่ แต่ผมไม่สร้างไง เพราะว่า เฮ้ย หนู หนูนี่มันก็น่ารำคาญชิบหายเลย เฮ้ย เออ นั่นแหละ ทุกคน เอาง่ายคือผมไม่สร้าง เพราะว่าทำไม เพราะว่าเอาง่าย ตัวผมมีฟาร์มไข่ไก่อยู่แล้วไง ผมก็เลยไม่ทำ อืม เฮ้ย น่ารำคาญว่ะ เฮ้ย อุตส่าห์ให้อยู่ในหลังคา ละ หลังคาละ ใต้ห้อง เออ โอ้ ดีนะ ไม่เรียก ไม่เรียกให้เขาเมาออก เฮ้ย เอ๊ะ อ่านี่ ไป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  อย่าไปสนเลยเมื่อกี้ ทะเลาะกับหนู อ่า ไป ครับเป็นเรือ อ่า เรียบร้อย เพราะว่าแถวๆนี้ไม่น่าจะมีอะไร ผม ผมว่าผมต้องพายเรือแล้วแหละ แล้วก็ไอ้ทอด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 อยู่ในทอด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  เหมือนว่าจะอยู่ชั้นนี้ปะ ผมได้เขียนป้ายไว้อยู่ อ่า ห้าสิบอัน มาเถอะ มา มา โอ้โห อุปกรณ์ยังเหลือ โอ้โห ยังเหลือ เหลืออยู่เยอะอยู่เลย อ่า โอเค กระดูกนี่ อ่า หิน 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 ไม่ได้เขียนป้ายหินเอาได้ก็ช่างมันเถอะ ไป ไม่ อย่าไปสนมันเลย เอาเป็นว่า เออ ผม อันกระดูก กระดูกเอาไว้ในกล่องนี้ดีกว่า อ่ะ แล้วก็ไปเลย ไป เดี๋ยวมันจะช้าไปมากกว่านี้ เดี๋ยวมันจะ เออ ไว้ในกล่องนี้ดีกว่า โอเค แค่นั้นแหละ ไป ไปกันเถอะ ไป อันนี้คือผมก็ไม่ในนี้นะ เพราะว่ามัวแต่สร้างฟาร์มอื่นอยู่ เออ นั่นแหละ ไปนะไป โอ้ย เผชิญกับความมืด เออ ไม่ต้องเผชิญไหม ลืมลืม ผมปักไฟไว้อยู่นี่นะ ไป ออกเดินทาง คราวเนี้ย ผมจะไม่ตายง่ายๆแล้ว เอา เอา แป๊บนึงนะทุกคน เผื่อมันมืดไป เออ ปรับแสงสดๆนี่แหละ ไม่ต้องตัดต่ออะไรหรอก ชึบ โอเค อ่า ไม่ ไม่ ไม่ตัดต่อด้วยนะ เออ ไม่ใช่ผมตัดต่อไม่เป็นนะ อย่า เออ อย่าเข้าใจผิดนะว่าผมตัดต่อไม่เป็นนะ ตัดต่อเป็น ทำไมจะตัดไม่เป็นเนี่ย โอเค เฮ้ย ผมรู้สึกคนเดียวหรือทำไมเรือมันเช้าเนี่ย เฮ้ย โคตรใกล้อ่ะ นี่อะเกาะ เรามาหา ไม่รู้อ่ะ ปักไฟไว้ก่อนอ่ะ เออ อ่ะ ว่าไงเกาะจ้าว่าไง โอ้โห เอ้ย อย่าเพิ่งปักไฟดีกว่า มัน มันเปลืองนะทุกคน มันเปลือง มันเปลือง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าไปเผชิญกับมันนะ อ้อมดีกว่า ไม่ก็ ไม่ก็วิ่งดีกว่า เออ นั่นแหละ เพราะว่า เพราะว่า อี พี นี้ผมไม่ได้มาสู้กับ monster นะ ตรงนี้มืดไป โอเค ปักเลย ตรงนี้ก็มืดไป ตรงไหนมันมืดไปผมค่อยจะปักนะ ตรงนี้มืดไปโทษที อย่าเกิด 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 ความรู้สึกล้วนๆว่าอันไหนมันมืดหรือไม่มืด ตรงนี้มืดไป เออ อย่าเกิดนะ ไม่เอานะ ไม่ มันเกิดอะ มา ที่ขุดตีเนี่ยเอา ไม่มีความสามัคคีเลย ไม่ ตายแล้ว ดาบ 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 สวย ปล่อยมันทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ ไปละ ปล่อยมันทะเลาะกัน กันอยู่นั่นแหละ ไป โอ้โห มืดๆอย่างเงี้ยมีสิทธิ์โอกาสเกิดได้นะนี่ พวกมันอะ ไปถึง monster ปล่อยมันตีกันอยู่นั่นแหละนี่ คือทางที่ดีที่สุดสำหรับผมนะ ไม่สู้อ่ะ คือ อี พี นี้จะมาหาของอย่างเดียว เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยหรอ ไม่มีอะไรเลยหรอ จริงดี เจอทะเลทรายหน่อยก็ได้มั้ง ฟาร์มกระบองเพชรยังไม่ทำเลยอ่ะ เออ กับฟาร์มลาวาไง ฟาร์มลาวากับหินงอกหินย้อย เออ ยังไม่ทำเยอะเลย โอ้ย ทุ่งลาเวนเดอร์ ถ้าเกิดมันทำฟาร์มได้อันนี้ก็ดีนะ ถึงจะเอามาทำฟาร์มแต่ไม่รู้จะทำเอามาทำอะไรดีจริงๆ เอ้ย เอามาดีกว่า ไปเอามาเอามาเอามา เผื่อมันอาจจะทำฟาร์มได้ อ๋อ ผมเคยทำฟาร์ม เหมือนผมจะเคยทำฟาร์มดอกไม้อยู่ โดยการใช้ผงกระดูกอะไรสักอย่างเนี่ย มันน่าจะใช้ทำได้อยู่ ผมเคยทำนะ ผมเคยทำ เอามา มา มา อ่า อย่างน้อยก็มีอะไรทำละ ฟาร์มดอกไม้ เฮ้ย รำคาญหนูอ่ะ เฮ้ย เออ อยู่สงบสงบไม่ได้เหรอ เออ คนอุตส่าห์ให้ เขาให้อยู่ อันนี้มันก็ยังเสียงดัง เอา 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 โอ้ย ไม่ต้องสู้กับมันไป หนี หนี พูดจะหาว่าผมขี้ขลาดฉากนี้ก็ได้นะ ตอนนี้ก็ได้นะ เพราะว่าไม่ใช่ อี พี นี้ก็ได้นะ เพราะว่าเอาง่าย ไม่ได้มาสู้กับ monster ไง ถ้าเกิดมัน พี พี ลง dungeon อันนี้น่าจะกว่านี้อยู่ โอ้ย ตาย ลงน้ำเลย ไม่สนละ เออ ไม่มีกระบองเพชรไม่เจออะไรเลยอ่ะ เจอดอกไม้ ทำฟาร์มดอกไม้เหรอ เอ้ย ดอกไม้เอามาทำอะไรอ่ะ มาตกแต่งฟาร์มทุ่งลาเวนเดอร์เหรอ เออ นั่นดิ ว่าต้องสู้แน่นอนว่าแล้ว เฮ้ย ไป มันลง มันลงน้ำ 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 อือ อย่ากวน อย่ากวน โอ้ย เออ ขึ้นให้ ขึ้นให้ตูเถอะ จริง โอ้ย ตายมันจะลำบากอะไรขนาดนี้ ไป หาของต่อ โอ้โห หนี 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 เอ้ย ไอ้นั่นยิงไม่อยากสู้เลย เลี่ยงได้ เลี่ยงได้ เลี่ยงนะ ไอ้สเกลตันเนี่ย วาย ไปทางอื่นก็ได้ โอเค เอ่อ คือถามจริงนะมันจะไม่มีอะไรให้จริงๆเหรอ อ่ะโอ้ sugar cane จบแล้ว ว่าจะมีอะไร โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลีกเลี่ยงไอ้เจ้าตัวนั้นอย่างเดียว skeleton กับ creeper เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะ โอเค ยี่สิบนาทีไปเลย มันมีอะไรจริงปะ มันไม่มีอะไรจริงหรอ โอเค ไม่มีใช่ไหม เดินหน้าละ เออกำลังไม่อยากจะสู้อยู่พอโอ้ย โอ้ย มันจะเกิดหาอะไรเยอะขนาดนี้ รู้แล้ว ปล่อยมันตีกันดีกว่า มานี่ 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 เห็นปะ ตาบอดไหมเนี่ย ตีดิ ยิงเลย ยิงดิ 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 เอาไม่ตีกันนะ เอ้า มันไม่ตีกันเว้ยทุกคน เป็นไปได้ไงวะเนี่ย โอ้ย ตาย โลจะพังเปล่าๆสู้กันดีกว่า โอ้ย อยู่กันเป็นกองทัพ ดีนะ skeleton ไม่มีปืนอ่ะ ถ้าปืนมีปืนติดตัว โอ้ย ตายละ หนีดีกว่า จบ สู้ไปโลกก็ตะ โลกก็จะพัง เอาง่าย มันจะพังเปล่าๆอ่ะ อย่าไปสู้กับมันเลย เออ โอ้ย ตายแล้วเจอทะเลทรายหน่อยก็ได้เถอะ ทะเลทรายจ๋าอยู่ไหน ฮัลโหล ถ้าได้ยินเสียงผม เสียงพี่ ก็ออกมาหน่อยเถอะ ถ้า ถ้าได้ยินเสียงก็ออกมาหน่อยเถอะจริง กระบองเพชรสักต้นเดียวก็ได้ ขอเถอะ เดี๋ยวจะไปแพร่พันธุ์เอง คือ อ่า โอ้โห ตาย เออ เจอเกาะที่เฮงซวย ไม่มีอะไรเลย อืม นี่ผมต้องทำฟาร์มดอกไม้จริงดิ ฟาร์มปั้น ปั้ม เอ่อ อะไรนะ ดอกไม้อัตโนมัติอะไรไม่รู้อะ เออ นั่นแหละ ต้องทำจริงเหรอ เอามาทำอะไรอะ ฟาร์มทุ่งลาเวนเดอร์อะ ถามจริง ฮะ ถามจริง ถามจริง เอาจริงดิ โอ้โห คือ โอ้โห เดินมาสักพักแล้วมันยังไม่มีอะไรเลย เจอทุ่งลาเวนเดอร์ ปล่อยมันไป เฮ้ย อ๋อ โอเค นึกว่ามันจะมาทางนี้ นี่ ไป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  เอ้ย ว่าต้องปิดคลิปแล้วล่ะ มัน มันยาน มันนานละ มันยานแล้ว มันนาน ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ปล่อยมันวิ่งไล่ไป เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยจริงดิ เฮ้ย เกินไปเปล่า คือมันก็เกินไปนะบางทีอะ คือเดินมาสักพักแล้วมันยังไม่ มันไม่มีอะไรเลยอะ โอเค ถ้าเกิด สิบหก นาทีคือปิดคลิปเลยแล้วกัน เพราะมัน มันนานแล้ว ไม่อยากให้มันเสียเวลาไปมากกว่านี้ เอ่อ โอเค มันไม่น่าจะมีอะไรหรอก โอเค เดินสักพักแล้วกัน เดี๋ยวค่อยปิด โอเค วิ่ง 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยปิด เดี๋ยวค่อยปิด ตรงที่ปลอดภัย เดี๋ยวปิดตรงปลอดภัยแล้วกันนะ น่าจะ โอ้โห เออ ตรงนี้ก็ได้ ไป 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 งั้นก็ไว้เจอกันใหม่ see you again next time บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย ผมไปละ